จ๋า
ว่าไงพระเจ้าค่ะ
คือว่า หญิงอยากจะรู้ ที่บ้านน่ะสบายดีไหมจ๊ะ
แหมถามที่บ้านสบายดีไม่ได้ถามเราอะสิใช่ไหม
ใช่
เปล่าเลยนะถามตั้งหาตั้งหาก
ไม่ได้กูเลย พี่ มาตั้งทีวะ
อุ้ยอุ้ย มาบาทถวายบังคมพระยาค่ะทรงพระเจริญ
ย่า
เอ้า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ย่า
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ย่า
พระองค์ ไปเสวยร่องแตงทอดมาจากไหนพระเจ้าค่ะทำไมอารมณ์เสียแต่เช้าตรู่เชียว
เอ้า
นั่นน่ะสิเพคะเจ้าพี่เป็นอะไรไปเพคะนั่งลงก่อนสิเพคะ
ลมเสียใครมา
ไหนเจ้าพี่ลองบอกน้องถ้าหากว่าน้องรู้ว่าใครทำให้เจ้าพี่กลุ้มระไทยเดี๋ยวน้องรัตนาวดีคนนี้จะจัดการให้เพคะ
นี่พอเลย กว่าจะพูดแต่ละคำกว่าจะเงื้อมือแต่ละครั้ง
ฮะ
เฉยช้าไปนำชำแฉะไม่ได้ นี่ ไม่เคยรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะเชื่องช้าอย่างเงี้ยรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เขาเอาหัวเผือกหัวมันไปกินหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเพคะเจ้าพี่หม่อมฉันไม่ชอบกินเผือกแล้วก็ไม่ชอบกินมันแต่หม่อมฉันน่ะชอบเสวยแห้วเพคะ
ขอได้ชะ ขอรับรางวัลแป๊บหนึ่ง
ไปเลยอย่าช้าเลย อย่าช้าเลยเข้า
ไปแดกเหี้ยอะไรมาวะเนี่ย
พระองค์ถามใครก็ไม่ได้เรื่อง ชนะ
พระเจ้าค่ะ
ฉันจะถามสักคำ ปลาเนี่ยมันแรงที่ไหน
ปลาแรงที่ไหน ปลามันก็ต้องแรงที่หางสิพระเจ้าค่ะ
อ๋อ พูดแบบนี้ก็แสดงว่า ผู้ใหญ่มันคอยให้ท้าย เด็กมันก็เลยไม่ค่อยกลัว ถึงว่าเดี๋ยวนี้ยิ้มหน้าบานเป็นจานทองใช่ไหม
พระองค์ พระองค์เป็นอะไรมาก็ผมใช้งงไปหมดแล้ว ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
อ๋อแกล้งรู้เหรอหรือไม่รู้จริงๆฮะ
ผมฉันไม่รู้จริงๆ
ถ้าไม่รู้จริงๆก็จะบอกให้ ตอนนี้ขุนพลศักดา ขึ้นหาแม่นางห้ามสุนันทาแล้ว พอทำไม ไม่ต้องเลย เฉยๆคนรอไม่ดีอยู่
อ้าวรูปหล่อ แม่ โอ้ยนี่
เอ้ยเดี๋ยว กระเป๋าอะไรของมึงเนี่ย
โฉนดที่ดินนำมาประกันตัว แล้วปากติดแม่ด้วยนะ
เป็นไง เราไง มากันแล้ว มากันเป็นคู่เชียว
ตัวหรอ
เราไงกันแน่นะ ฮะก็มากันแล้วนี่เรายังไง ข้าพเจ้า จะตัดสินความอะไรไป นี่ก็ลูกบุญธรรม นี่ก็ลูกสาว ยกใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ เอ้ยข้าพเจ้าเป็นเจ้าไอ้ครั้นจะตัดสินความไปก็เหมือนรูปหน้าปากจมูก เอางี้ละกันท่านนะ นี่เป็นคำสั่งของข้าพเจ้า พระแสงอาญาสิทธิ์ ขอมอบหน้าที่ให้ท่านนะเป็นตุลาการตัดสินความคดีนี้
เจ้าเขาไม่ซักรองเท้าเลยเหรอวะเฮ้ย ทำไมคล้ำจังเลย
เขามีอะไรกันจะมากันเยอะขนาดนี้ <laughs> <laughs>
ดีนะสิ
ข้าพเจ้าพญาสมพล ได้รับราชโองการแต่งตั้ง ให้เป็นตุลาการตัดสิน คดีคุณพลศักดา ขึ้นหาแม่ห้ามนางหวงสุนันทา ข้าพเจ้าอยากจะรู้ ว่าใครเป็นโจทก์
ข้าพเจ้า แก้วฟ้าเป็นโจทย์
พระองค์เป็นโจทก์
ได้ ต้องถามคนอยู่ยามไหม ต้องรู้ไหมว่าใครอยู่ยามเมื่อคืน
เมื่อคืนใครเป็นยาม
รายงานตัวครับขุนธนงครับจะไม่อยู่หมู่ไปเที่ยวขุนอยู่คนเดียวปกติครับผม
ปกติพ่อมึงละสิ เขาขึ้นหาก็ไม่รู้ตัวเลย
ใครอะ ใครอะ ขึ้นหาใคร
ปากดา
ขึ้นหาดูเหรอ โอ้ชิบหายจบเลย
พระองค์เป็นโจทก์
ใช่
ไปขึ้นตอนไหนวะเนี่ย
จะฟ้องว่าอย่างไร
ขอฟ้องว่าศักดาขึ้นหาแม่ห้ามสุนันทา
ที่ไหน
กูอยู่ยามไม่เห็นวะ
ในตำหนัก
สถานที่คือตำหนัก
ใช่ข้าพเจ้าเห็นเอง
เวลาไหน
เวลาเที่ยงคืนกว่าๆเกือบตีสอง
ใกล้ไกลแค่ไหน
โอ้โห ห่างกันแค่ศอกเดียวนี่อย่างนี้อย่างนี้เลย
และพระองค์ไปทำไม
ก็จะ
ว่าจะไปอย่างเขาว่าจะไปไม่ทันเขา
อ๋อ ก็ เมื่อคืน ข้าพเจ้า นอนไม่ค่อยจะหลับเท่าไหร่
นอนไม่หลับ
ใช่
เป็นไรถึงนอนไม่หลับ
ก็หลับไม่ลง เลยออกไปเดินเล่น พอดีตาเหลือบขึ้นไปข้างบน เห็นท้องฟ้ามันตั้งครึ้ม ตั้งครึ้ม ก็เลย ดูว่ามันอากาศมันเย็นดีนะ
แล้วยังไง
ก็เดี๋ยวฝนจะตกมาคือสายตาก็เลยเหลือบไปเห็น ตำหนักของแม่ห้ามสุนันทาเขาหน้าต่างกำลังเปิดพอดีเลย ก็ในใจก็เลยถ้าเกิดว่าเราไม่ไปช่วยเนี่ยไม่ได้นะเดี๋ยวนางห้ามเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอันตรายเดี๋ยวจะไม่สบายก็เลยเดินไปปิดหน้าต่างปั๊บพอปิดปั๊บก็เห็นเขาอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ นี่เห็นหน้าต่างเขาเปิด
ใช่
พระองค์เลยหวังดี
ถูกต้อง
ว่าเขาจะเปียกฝนหรือว่าอย่างนั้น
ใช่
เลยปิดหน้าต่างให้แล้วทำไมเนี่ยพุทธเจ้าค่ะ ฐานเวรยามต้องมากต้องไม้ พระองค์ไม่ใช้มันไป
ก็ ที่มันเที่ยงคืนกว่าๆแล้วทหารมันคงจะง่วงเกรงใจมัน
เกรงใจทหารเหรอ
จ้า
โอ้เจ้าเมืองนี้เขาดีเนาะ เกรงใจทหารทำเอง แต่ไม่เกรงใจผู้ใหญ่ สำหรับจำเลย สักดา
ทำหน้า
สักดอกสักแดง คำที่เขาให้การมา เจ้าจะยอมรับผิดหรือปฏิเสธ
กระหม่อมฉัน ขอยอมรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวพะยะค่ะ
ก็ดี ตายง่ายดี
ประกันเท่าไหร่พ่อ
กูไม่ให้ประกันทั้งนั้น จำเลยที่3ที่4ที่5
นิสัยไม่ดีว่ะ
ทำไม ฮะ เมื่อเขาขึ้นหา ทำไมไม่ร้อง
ก็เขาเข้ามาแล้ว
ก็มันเข้าไปแล้วมันก็ร้องทำไมไม่ร้อง
หนูกลัวมันออก
มันพูดอย่างนี้ไปเขาว่าไง
ขยายค่ะขยายความคำว่าเข้าด้วยค่ะ เข้าอะไร เข้าห้องใช่ไหม
พวกมึงนี่นะ ไปต่ำที่สุด
อุ้ยพ่อจ๋าไม่จ๋าแล้วจ้าพ่อหนูลองหมอนลองตูด
นี่มันนะแท้ ผูกปากเลย
ไม่
กูไม่ยอม
ทำท่าเดียวกับพ่อว่ะ ท่าอะไร ท่าจะไม่ดี
หยุดพูด ตารางอยู่ในมือแล้ว จำไว้นะ เพราะฉะนั้น กูพญาทรงพล จะขอตัดสิน ให้จำเลยที่หนึ่ง ที่สองที่สาม มีโทษ ถึงประหารชีวิต
อ่า
โอ้โห
ไป
นะถึงกับตายเลยเหรอ โอ้โห ช่องโน้ นิสัยไม่ดีนะมึงเนี่ย มึงผ่านกูได้ยังไงวะกูยืนอยู่เป๊ะเลยเนี่ย
แต่ว่า
โอ้โหมึงแม่งจริง
จำเลย ได้เคยสร้างความดีความชอบเอาไว้ เมื่อครั้งปราบกบฏแสงมณี ข้าพเจ้าพญาทรงพล จะขอลดหย่อนโทษ ให้เหลือเพียง จำคุกตลอดชีวิต หมดหน้าที่กล่อม
แม่
ขอคืนกระแสวาจาสิ
ทำได้ดีมาก
รอด
เนี่ยข้าพเจ้าภูมิใจท่านนะเป็นคนซื่อตรงแบบนี้
ขอเดชะ เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น กล้าพยา พญาโศก ทนไม่ได้พระเจ้าค่ะ หม่อมฉันอับอายผู้คนเข้าไปทั่ว ที่ลูกสาวทำเรื่องบัดสีบัดเถลิงขึ้น กล้าหม่อมฉัน ขอลาตัวลูกสาว ออกจากตำแหน่งแม่ห้ามนางหัวพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ท่านนา ท่านนาจะไปลาออกสุนันทาเขาทำไมเล่า ก็ เรื่องราวคดีความมันก็ รู้อยู่แล้วว่า สุนันทาไม่ใช่คนผิด อ๋อแสดงว่าตัวอันตรายเอาอย่างนี้ ก็สร้างตำหนักขึ้นมาใหม่ ให้มันใกล้กับตำหนักข้าพเจ้าแก้วฟ้าซะก็หมดเรื่อง
ใกล้ตำหนักพระองค์ท่านแก้วฟ้า
ใช่
ให้คนนั้นขึ้นหาอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเกิดจะลาออกเนี่ยก็ต้อง ไม่ใช่ข้าพเจ้าต้องเป็นรัตนาวดีเขา
ขอได้ชาองค์หญิง องค์หญิงเข้าใจกระหม่อมฉันนะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันขออนุญาต หม่อมฉันทนไม่ได้แล้ว
ท่านนะ ในเมื่อสุนันทา เขาเป็นลูกของท่านนะ หากแม้ว่าท่านนะต้องการ หญิงอนุญาตจ้ะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ มานี่เลย อุ้ยตัวนี้ แหมทำเรื่องงามแล้ว นี่แหม
โอ้ โหดีแต่ท่า
ไง โอ้ อยู่บ้าน ยังไม่วาย นะ ไอเราก็เป็นห่วงลูก เลยพาเข้าเมืองหลวง แต่ตำแหน่งแม่ห้ามนางหวงสุนันทา ยังไม่วายจะมีผู้ชายมารุมล้อม ไอ้โน่นก็รัก ไอ้นี่ก็รัก ไอ้โน่นก็รัก
นะชนประตู
รักกันหมดเนี่ย ตั้งแต่ไอ้โตยันลูกเจี๊ยบ
ดีนะกูเป็นไก่แจ้
จะทำยังไงได้ล่ะลูก ฮะ ก็มึงมันสวยนี่ ฮะ มึงมันสวย มึงมันสวยติดพ่อ
สวยที่แกก็งามโปดเลยสิ
ไม่ต้องพูดมา
หัวไม่ได้ครึ่งพ่อ
สุนันทา ความสูญเสียของเจ้ามันเสียหายไปแล้ว เจ้าข้าเอ้ย พี่น้องในศาลาลูกขุนที่นี่ ลูกสาวของเจ้าพญาทรงพล ถูกเขากล่าวหา ว่าเป็นผู้ชายขึ้นหา เสียหายมากน้อยเท่าไหร่ที่ข้าพเจ้าไม่รู้นะ แต่ข้าพเจ้าอยากจะถาม หากใครรักลูกสาวข้าพเจ้าจริง มีใจลูกสาวข้าพเจ้าจริง ข้าพเจ้าพญาทรงพลจะยกให้ ขอจงโปรดยกมือขึ้น มึงก็เข้าคุก
ยกสองมือเลยครับ
โอ้โห ไอ้ขุน มึงไม่ได้ลูกจะเสียหลาน อะไร ยกสองมือเลย
ตีด้วยเลยตีด้วย
โอ้โหกูก็มองไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นหรอก
อ๋อ
พ่อ
ดูเจ้ามาทำน่ารักแหมทำโผล่มันก็บอกลอยน้ำ น่าอะไรเปรี้ยง อ้าวมีใครไหม
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
ไอ้ตาดอก ตาดอก
ครับ
โอ้โหมานี่ยกมือคนแรกกูเห็น
วิ่งผ่านหน้าไม่เรียกผมมาชนะ
มาใกล้ใช่ลูก
โอ้
ได้ยินแล้วใช่ไหมลูกฮะ
ว่าอดแล้วมั้ง
ลูกสาวพ่อเนี่ยเสียหายมากน้อยเท่าไหร่พ่อไม่รู้
ไม่สน
เพราะถูกเขากล่าวหา ถ้าใครรักลูกสาวพ่อจริง
ครับ
มีใจรักจริงพ่อจะยกให้ มึงเอาไหม
เอาครับ
ทำไมไม่เอา ทำไมมึงลูกรังเกียจลูกสาวกูเรื่องไหนเหรอ
ไม่มีปัญหาเลย
ก็มันเสียหายมากน้อยเท่าไหร่ที่พ่อไม่รู้
ผมไม่ได้สนไง
ก็ถามคำเดียว
ครับ
ยกให้เอาไหม
เอาครับ
เอ๊ะทำไมไม่เอา
ไม่เอาอะนะ ประสาทกลับซะมั้ง
มึงเขาถามมึงว่าอะไร
ก็เขาถามกูว่ายกลูกสาวให้มึงเนี่ยมึงเอาไหมกูบอกเอาเขาบอกเอ๊ะทำไมไม่เอา
เฮ้ยกูว่านะเผลอๆเนี่ยอาจจะเสียใจมากตกใจ ประสาทกลับใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเที่ยวนี้กูเข้าไปเลยกูบอกไม่เอาเข้าไปกลับประสาทเขา
เดี๋ยว
นะครับ
เอาไงทักแล้ว
ครับ
สนใจ
ได้ยินแล้วเหรอ
ได้ยินหมดครับ
อ่ะถามคำเดียวเลยลูก ยกลูกสาวให้มึงเนี่ยมึงเอาไหม
ไม่เอาครับ
ไม่เอาแล้วมาทำไมอะไรนะเถียง
เมนมา
ไปเลย โอ้ยได้ของมึง
มาไม่ปกติ เมนสีเหลือง
เมน
ไอ้ทะลง
เรียกขุน
เออ
มาแล้ ว ลูก ลูกเลย นะครับนะครับ
ได้ยินแล้วใช่ไหมลูก
ว่าเผื่อไม่ได้กับลูกอะได้กับพ่อ
ได้ยิน ได้ยินชัดเลย
ถ้าได้ยินชัดนะลูก
ครับผม
พ่อถามอะไรคำเดียว
พ่อเลยเหรอครับพ่อ อะไรอ่ะ
7 วันเนี่ยทันไหมลูกครับ
มีลูกแล้วยังจะเอาอีก
7 วันทำอะไรอ่ะ
มึงจัดเตรียมอะไรทันไหมลูก
จัดเตรียมก็น่าจะทันอยู่นะ7 วันนะอาทิตย์นึงอ่ะ
พ่อ7 วันมันช้าไป
อ๋อ7 วัน
3 วันนะลูกทันไหม
ทันมีอะไรล่ะ
ถ้า3 วันมึงทัน กูยกลูกสาวให้มึงมึงยกขันหมากมาแต่งงานกับสุนันท์ได้เลย
ไอ้เหรอ โอ้โหดีใจอยู่ทีนึง โอ้ยนะ
ชนะปากสั่นด้วย
ไม่ได้เสียใจเฉพาะสักดาเจ้าฟ้าก็เสียใจด้วยครับท่านผู้ชม
ว่าโลกมนุษย์เรานี้อะไร ไม่มีของแน่ เมื่อเกิดเป็นเจ้า เรายังแพ้ สุดจะแก้เหตุใด เราหลงปลื้ม ลืมตน ว่าเป็นคน สูงสัก คิดอวดดี อยากมีรัก กลับไม่เป็นหลัก เป็นฐาน เสียดายลูกสาว ส่งคน ไม่ได้ ล้น จะขาด
พิมพ์การ์ดไวปะล่ะ การ์ดไว้
ติดคุกครับ
ไป
ทำแบบนี้
กูจะพา ไอ้บ้าบอ
หนึ่งคนและหนึ่งโต๊ะ
กลัวว่าจะ มีภัย เขาเลยได้ แต่ผ่าน เขาทิ้งหง ลงใจ
โอ้เยอะจังเลยอ่ะ
ถูก
เหลือใบเดียวแล้ว
ผู้ใหญ่ สั่งการ
แม่คนละครึ่งแม่ งบน้อยช่วงนี้
เฮ้ย
ครับ
กลับมา
แม่
กลับมาเลย
ไปงานแต่งเลย
ไอ้สักเอ่ยสักดา
ไปงานแต่งแล้วไปรับขวัญหลาน
วาสนา สัน โด
กลับมาเลย
แจกการ์ด
รถมาผิด
สวัสดีครับ
ไม่คิดโทษ
มีครึ่งเดียว
พ้นจากโทษประหาร
ใบหนึ่ง 10 คน
สุนันทา ที่ว่าผิด ทรงพล เขาคิด ให้มีผัว ไอ้ทนง ก็หลงตัวคิดตีหัว เข้าบ้าน ทรงพลเขาด่า อยู่พังพัง มันเสียว ถึงกลางกระบาล
ไอ้คน
หานี่มึงขับรถ
ครับผมครับผม ติดคุกอ่ะ
สุนันท์เอ่ยสุนันทาง
ขอบคุณครับพ่อ จับตัวดิจับตัว จับผม
หมดปัญญา
คุมตัวเลย
หลีก เลี่ยง ต้องยอมหยุด
ทำไม่ได้นะสุนันทา
สุดจะเทียง
อย่าทำแบบนั้น
ไม่มีแม้เสียงอุทาน ขอสักดาจงกล้าแก่ สุนันมีแต่ง แน่แน่ รอสักนิด จะคิดแก้
โอ้ไม่ได้นะสุนันทา
วันนี้ต้องแพ้ ยอมผ่าน ตอนติดคุก ทนทุกข์สักนิด
อ้าวช่วยงานเลยเหรอเนี่ย
สุนันว่าติด
ครับ
ไม่นาน
อันนี้ผมแจกการ์ดก่อน ต่อเลยจ้า
จะแต่งงานไม่ได้นะสุนันทา
เฮ้ยโอ้โห ไอ้ขุนดีใจ เหมือนได้แก้วสุดนานคาไม่แค้นเป็นคู่ สุขรักสมรสคนรับรู้สองเราเป็นคู่ รักหวาน พอย่างเข้า หน้าหนาวนี่ไอ้ขุนได้สาวแต่งงานสาววานพ่อเจอกัน
ยกเข้ามาเลย
ครับผม